สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเทงครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะไปหาซื้อของป่ากันนะครับ ของป่าที่ว่านั้นก็คือเห็ดนะครับ
ไปปิ้งเอาบานๆกัน
อันนี้เรียกว่าเห็ดอะไร เห็ดด่าน
เห็ดด่าน เห็ดหอม อีสานก็เห็ดตะไคร้
อ๋อ นี่เห็ดตะไคร้
ไคร้ ไคร้
อ๋อ เห็ดไคร้นะ
เห็ดไคร้
คอไอไข่
ไคร้ อีสานว่าเห็ดไคร้
ถุงละ 50 บาท เอากี่ถุง ถุงเดียวเนี่ยนะ เอาไปจะได้ อันนี้เอาไปแกงกับตำ ตำ
ปิ้งตำป่น
เออ
แกงก็ได้
บ่ฮู้แล้วที่แรกเมย์จะได้ไป
ถุงละ 100 เนาะ
แกง
อันนี้เด้อ
สองถุง เอาตำไปก็ได้ ตำน้ำพริกไปไง
50 บาท
อันไหนถุงละ 100 อ๋อ อันตี้ตุ่มๆ นี่ถุงละ 100 บานๆ
ต้องบาน
เออ ตำก็ต้องบานเนาะ ไปจี่ บานก็ได้ ตุ่มก็ได้ เหมือนกันเนาะ ลำเหมือนกันเนาะ
เอาอีกถุง
ว่าแม่จะตำมีเวลายากขนาดนั้นน่ะ
มีเวลาเหรอ
โอ้ อ่ะ ไป ก็ 200
ขายหลายเนี่ย
อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังเซาะซื้อเห็ดกันอยู่ ปิ้งละ ตำน้ำพริก ใส่น้ำพริกหนุ่ม อันนี้ไปหาเจ้าเดียว ตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วกี่โมง
ถ้ามันเต็มทางอะ ต้องกลับเอาอีก
ที่ไหนเนี่ย เก็บไหนมา อ๋อ ไป ไป เดี๋ยวไปดูในตลาดกัน อันนี้ตลาด เรียกว่าตลาดนัดศูนย์น้ำอ่างนะครับ เข้าไปดูข้างในตลาดกัน อันนี้เวลาก็บ่าย 3 โอ้ นี่ก็งามนะ 20 บาท อันนี้สวยๆ เลย นี่ขนมหวาน โอ้โหนี่ก็เห็ด50 บาทเห็ดด่านเนาะ นี่หน่อไม้ถุงตัวเหรอ โอ้ โหถุง20 บาทนะ ถุง20 บาทหน่อไม้ ที่ก็ได้นะ3 ถุง 50 เออ6 ถุง 100
อย่างบอกแกนี่ก็เหมือนกันนะ
ฮะ
แกเอง อย่างบอกแกก็เหมือนกันจ้ะ
เอากี่ถุง
ไหน
แล้วก็ซื้อมา
50 บาท
50 บาท โลละ50ชิมดู
จะได้ก็ซื้อแล้วก็ดึงมาสิ ไหน
อืม
ชิม
อืม
เอาไป
อืม สาม นี่กี่ถุง
นี่สาม
สาม อันนี้เด็กน้อยก็กำลัง ซื้อเฟรนช์ฟรายนะ เด็กน้อยดิก็กินขนมเด็กเนาะเอากี่อันเนี่ย2 อันเลยเหรอ ใส่ชีสด้วย ใส่ยังชีสอะ อะไรกี่บาทเนี่ย20 บาท
เดินกันเอาไหม
ไม่ ไปได้แล้วเฟรนช์ฟราย เอ้า
ไอ้หมาเน่า
ไหนเขาว่า ได้มา
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้ร้านเจ๊แต๋ว ปลาดุกสด
ปลาดุกสด
สดจริงๆเพราะยังดิ้นอยู่ ป่าซาท่านเหรอก็ไปหับมา ซานะ
มันอยากกินป่านะลูกเอาป่าไปปิ้งป่ะ
เหมือนแม่ค้าใจดีนะครับร้านนี้ไม่
ได้แบงค์ร้อย
ให้แบงค์ร้อยเลย
ถ้ายืนดูก็ได้แบงค์ร้อย
ลูกค้ามายืนอยู่เฉยๆก็ได้แบงค์ร้อยเลย
เอาไปแม่เซเว่นนะ ขนม อันนี้ไปให้น้องอัญญาอะไปให้น้อง
โอ้ยเอาของ
มาครับ ครับยาครับยาก่อนนะครับยาก่อนค่ะ
อันนี้แม่ก็มาดูหอมกระเทียมนะครับ น้อยหนึ่ง
โลละ80 บาท
หอมโลละ80พริก
น้ำพริกหลานอยู่ปุ่นบ้านหาอานลูกบ่เอา
ชื่อ อันนี้พริกหนุ่มที่เอามาไว้ตำกับ เห็ดด่าน หรือเห็ดไคร้
เอาครึ่งโลเนาะ
ก็เอาครึ่งโลนะครับหอมแดง
เอาซื้อโลลมก็ได้น้อย
เดี๋ยวเราไปดูน้ำพริกลาบกันเนาะ น้ำพริกลาบ อันนี้อย่างนี้น้ำพริกอย่าง ลาบจีนเหรอ
วันนี้ไม่เอาเป็นโลวันนี้เอาเป็น
อ๋ออันนี้ขายเป็นถุงถุงเธอ10 บาทถ้าขายเป็นอาหารเนาะ โล300ขีด30ลองตักพอสักสองขีดเนาะมันได้หนักกว่า อ๋อ อ๋อ เออเอาใส่ถุงก็ได้ เออเอา2 ขีด มีน้ำพริกอย่างของเนี่ย นี่อย่างพริกเนี่ย พริกปลาร้า แมงดา น้ำพริกแกงแต่นี่ อ๋อแกงเผ็ด อันนี้น้ำพริกลาบหมู เออเอาไปยัดแกงอ่อมไหม อันเดียวกันเนาะ โอ้ได้หลายเนาะ50 บาท เออ อ่ะ60 บาท เราต้องใส่มาแคนเพิ่มแล้วเนาะ อ่ะใส่ถุง2 ขีด เยอะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นชุดแกงหน่อไม้ชุด20 บาท โอ้ผักบุ้งสวย โอ้ก็มีเห็ด เห็ดก็มีนะเยอะหลายร้านอยู่ ร้านนี้ขายเนื้อ นี่ผักสด ก็วันนี้เป็นตลาดเย็นเนาะ ไม่มีตลาดใหญ่มานะครับวันนี้ ก็ขอ จบรีวิว ตลาดศูนย์น้ำอ่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ